เออ มา ของเด็กมีไหม ของเด็กเหรอคะ ของเด็กมีเปิดเป็นแจ็คเก็ตกันหนาวไปลูกค้า นะคะ มีเปิดเป็นแจ็คเก็ตกันหนาวไป อันนี้นะแม่นะ KWE สองศูนย์แปด เอ เสื้อยืดร้อยกิโลเต็มเลย แต่ว่าเป็นเสื้อยืดแขนยาวลูกค้า ยืดแขนยาวของญี่ปุ่นนะคะ จัดโปรเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ หยิบขึ้นมานี้ก็ Uniqlo เลย จะเป็น feel แบบคอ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 ปีน คอจีน คอตั้งๆนิดนึงนะ คอกลมคอเออเหมือนคอเต่าอะไรเงี้ย ลูกค้ามีปนบ้างนะคะ feel นี้แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นคอกลมนะ แล้วก็ลุ้นแบรนด์ญี่ปุ่นได้ปกติเลยนะคะ แขนยาว แขนสี่ห้าส่วนปนกันนะลูกค้า เนื้อเป็นเนื้อผ้ายืดเสื้อยืดเลย อันนี้ไม่ใช่ผ้าไหมพรมนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะแม่ ตกประมาณสี่ร้อยตัว คุ้มมาก อันเนี้ยคุ้ม นี่ แล้ว Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo สองตัวแล้วนะ ที่หยิบเจอนะคะ แนวลูกไม้ คอซ่า แบรนด์ญี่ปุ่นมีออก แต่ว่าสีสันเขาก็จะเป็นโทนเหมือนที่แม่แม่เห็นชั้นผ้าเลยนะคะ โทนเข้มนิดนึงตามตามสไตล์แฟชั่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นใส่คุมโทนกันจ๋าเลย อุ๊ย Dickies เออ Dickies มา Dickies มา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันเนี้ยราคาโปร Happy Birthday เจ้านายนะ ราคาโปร Happy Birthday คุณนิพพรนะแม่ ราคาเต็มเต็มปกติ สองพันเก้าร้อย นะคะ สองพันเก้าร้อย นะนี่ มิชิโกะลอนดอนค่ะ
โกลอนดอนค่ะ
แบรนด์ญี่ปุ่นออกเยอะ ลูกค้าไปลุ้นกันได้ โทษนะแม่ใครขายแนวแบบว่าเสื้อแขนยาวมุสลิมนะคะ แนวเนี้ยเออมาหาเสื้อแขนแขนยาวกันเยอะก็ฝากฝากเลย ฝากตัวนี้เลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลูกรีวิวหนูส่งฟรีให้อีกด้วยแม่ วันนี้เอาโปรกันไปคุ้มๆนะคะ Uniqlo ผ้าวาฟเฟิลนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคอกลมค่ะพี่จะมีติดเป็นพวกคอแบบเนี้ยคอตั้งอย่างเงี้ยนะ มีติดคอตั้งเหมือนคอเต่าอย่างเงี้ย มีติดไปบ้างนะคะ ลองดูงานนะ ลองดูงาน ลูกค้ายืดแขนยาว เอาไปแล้วแยกนะ ถ้าแต่ก่อนนี้จะแยกแบบสวยมากเลยก็คือแบบลายกับสีพื้น ลายทาง ลายแฟชั่นนะคะ แล้วก็สีพื้น สีพื้นก็แยกเลย ม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงลูกค้า นะคะ ใส่แบบคนทำงานก็ขายดี คนทำงานแบบทำสวนนะพี่นะคะเอาแบบแขนยาวไปกันกันหญ้าบาด เอาไปซับเหงื่อไปอะไรก็ดี เนี่ย Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo จะออกเยอะมาก ลูกค้า Uniqlo กับ จี ยู ออกแข่งๆกันเลย แล้วก็ไปลุ้นแบรนด์แรงๆ แบรนด์ดัง ๆ กันได้อีกนะ แต่หลักๆตัวเนี้ยลูกค้าหนูเขาก็มีทั้งแยกแบรนด์ขายแล้วก็ขายรวมเลยอะราคามันถูก ลูกลูกหนึ่งร้อยกิโลสี่ร้อยกว่าตัวเลยนะพี่ตกประมาณสี่ร้อยอ่ะหนูตีให้ต่ำๆเดี๋ยวลองหารดิลูก สองพันเก้าอ่ะ เอ้ยจากปกติสองพันเก้าใช่ไหมวันนี้เหลือพันเก้าร้อยเก้าสิบ หารสักสี่ร้อยตัวเลยลูก หารให้สี่ร้อยตัวพี่ถูกมาก เนี่ยตกตัวละห้าบาท ตกตัวละห้าบาทลูกค้านะคะ ประมาณห้าบาท ขายยี่สิบบาทสามตัวห้าสิบ ขายสามห้าสามตัวร้อยแล้วแต่พี่เลย แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ทุนตกตัวละห้าบาทนะคะ เนี่ยงานแบบซับเหงื่อแนวกีฬาก็มีออกนะ พวกงาน AIRism ของ Uniqlo อะค่ะ มีปนด้วยลูกค้า มีตัวใหญ่ไหมในรุ่นนี้ใช่ไหมคะ คละไซส์เลยลูกค้า อกใหญ่ก็มี
Converse ครับ
นะแต่อาจจะไปไม่ถึงแบบ สาม เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ อะไรเงี้ย อย่าง Converse ตัวนี้ก็ไซส์ L นะคะ ประมาณไซส์ L ลูกค้า แล้วมันก็จะมีพวกแขนยาวที่เป็นแบบอ๋อแฟชั่นอะเคยเห็นไหมแขนยาวที่มันจะเป็นผ้าต่อสองชั้นข้างในอย่างเงี้ย มีปนด้วยนะ ลองดู อันนี้รีวิวโอ้โหนี้จะรีวิวนานนิดนึงเพราะจำนวนตัวมันเยอะมากนะคะ แนวแบบผ้านิ่มๆ cotton rayon นะ อันนี้ Forever ทเวนตี้วัน มี hoodie ด้วย แนวแบบใส่ไปกีฬาฟิตเนส ได้ ใช่ไหม ขอบคุณค่ะพี่แสงเดือนรีวิวขอบคุณมากเลย ตัวนี้มันได้จำนวนเยอะมากลูกค้านะคะ งานก็ clean นะ สะอาดตามสไตล์แต่แค่ว่าจะสีสันไม่ได้ฉูดฉาดมากลูกค้านะคะ มันเลยจะดูเหมือนหม่นๆใช่ไหม เพราะว่าญี่ปุ่นเขาไม่ใส่สีอื่นเลยพี่ เขาจะใส่เป็นโทนครีม โทนขาวดำเทาประมาณนี้เยอะนะคะ แต่ว่าสวยจำนวนเยอะ อันนี้ Uniqlo ค่ะ Uniqlo แบบผ้าร่องผ้าร่องร่องนะคะ Uniqlo เยอะนะพันเก้าร้อยเก้าสิบเอาลูกรีวิวลูกรีวิวให้ส่งฟรีอีก F ได้ค่ะพี่ รหัส ซี เอฟ ลูกรีวิวลอลิงสองเก้านะคะ รหัส ซี เอฟ ก้อนรีวิวลอลิงสองเก้าค่ะพี่ ใครจะเอาก้อนใหม่รหัสอะไรลูก บอใบไม้ศูนย์สี่ถ้าเอาก้อนใหม่บอใบไม้ศูนย์สี่ถ้าเอาลูกรีวิวลอลิงสองเก้าลอลิงสองเก้าลูกค้า นะคะ เอาลูกรีวิวลอลิงสองเก้าพิมพ์มาได้เลย รหัสปักหมุดให้เรียบร้อยเนี่ย Uniqlo ผ้าวัฟเฟิล
Uniqlo ครับ
Uniqlo คู่เลย
ผ้าเดียวกัน
Uniqlo เออ มีนะพี่แต่ว่าอาจจะต้องไปแหงะดูป้ายนิดนึง เพราะหนูก็เคยเจออยู่เป็น feel คอกลมอย่างเงี้ยงาน Heattech มีนะคะ มีแต่ออกออกมากหรือน้อยต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะโซเอาเรียบร้อยขอบคุณค่ะ เอาก้อนใหม่ได้นะ บอใบไม้ศูนย์สี่นะคะ เป็นตัวที่ลงในโปรเลยนะคะ ลงในโปรหน้าเพจวันนี้เลยลูกค้า
Uniqlo ครับ
เออ ฝากรอ preview นะ ฝากรอ preview ด้วยขออนุญาตโกยนะแม่นะ โกยโกยตัดก้อนไปนิดนึง เอาของกลางๆก้อนเลยมันเยอะมาก มันเยอะมากแม่ โชว์วันนี้ไม่หมดแน่นอน <laughs> ถ้ารีวิววันนี้ต้องมีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งนะคะลูกรีลูกใหม่ไม่ได้ส่งฟรีเลยค่ะพี่แอน แต่ว่าราคาคือ dump ลงมาให้เลยจาก ยี่สิบเก้าเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอเคนะคะ ลูกใหม่ บอศูนย์สี่นะลูกค้านี้จะมีตำหนินิดนึงนะ มีตำหนินิดนึง ตีตำหนิให้แบบเมื่อกี้ถ้าจะเจอแบบตำหนิขุยขาดอะไรเงี้ยลูกค้าก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็โอ้โหจำนวนมันเยอะมากอะพี่ ขายยังไงก็กำไรนะ อุ๊ย Burberry ค่ะ
เบอร์เบอรี่
เออ Burberry Burberry ถ้าญี่ปุ่นนะแม่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแท้แน่นอน พี่สาวต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งกราเซีย คอซ่า Forever ยี่สิบเอ็ด Uniqlo นะคะ แล้วแต่นะ แบรนด์ออกมากน้อยเออบางคนอาจจะเจอแบรนด์แบบแรงกว่า Burberry หรือเปล่าอะไรยังไงอุ้ยแต่ Burberry อะเจอเจอตลอดเลยนะพลอยเคยเปิดสายเดี่ยวอุ้ยนานแล้วอะเปิดสายเดี่ยวของของ เค ดับเบิลยู อี อะก็เจอ Burberry สามตัวในลูกเดียวแบบกรี๊ด <laughs> เปิดกระโปรงก็เจอ วาย เอส แอล เออ เค ดับเบิลยู อี เขาเลิศนะ อันนี้ก็เอาจัดโปรให้ลูกค้าวินอาดิดาสละสามดอกสามไอ้งั้นน้องดอก เป็นแบบไหนอะอันนี้เป็นแบบผูกข้างหน้าเหรอ เออ ขายได้กำไรมาก ขอบคุณมากค่ะพี่แสงเดือน ใช่ไหม คือถ้าเอาไปซักรีดขึ้นไม้อ่ะพี่รีดขึ้นแบบให้เต็มราวแบบนี้เลยนะ แบบเต็มเต็มแน่นๆเลยอ่ะยี่สิบบาทสามตัวห้าสิบได้เลยอ่ะ แล้วขายได้ทั้งปีด้วยนะ แต่อันนี้ก็คือแบบแม่ราคาเร้าๆไง ราคาเร้าๆเอาแบบสิ้นส่งท้ายปีอ่ะ วันเกิดเจ้านายอ่ะพันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ เร้าๆเลยถามว่าได้กำไรไหมไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้อยู่แล้วแม่ บางคนเขาจะถือคติว่าแบบกำไรน้อยหน่อยใช่ปะเออของหนูไม่ได้กำไรเลย <laughs> ไม่ได้กำไรเลยแต่ว่านะเราเราให้ส่งท้ายปีเก็บไว้ก็รู้ทำไรเนาะเออ <laughs> แล้วก็จัดโปรให้หลายตัวมากลูกค้า นาทีทองมากๆเลยนะ ถ้าเห็นรายการโปรจากโกดัง เก็บตัวไหนได้เก็บเลยค่ะพี่นะคะ ราคาโปรนี่คือแบบหั่นให้เลยอะ่ะ เนี่ยป้ายอย่างเงี้ยก็คือยูนินะลูกค้า ป้ายไซส์แบบนี้ Uniqlo แน่นอนนะคะ แงะดูด้านข้างได้เลยนะพี่หนูว่าบางทีก็จะมีแบบพวกป้าย Heattech อะมีเจอได้อยู่นะลูกค้าไปรอลุ้นได้เลยนะคะ ไปรอลุ้นได้ ตัวเนี้ยก็ออกดีแล้วก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือคอเต่าคอเต่าผ้ายืด ก็มี Heattech ออกเหมือนกันลูกค้า นะคะรุ่นนั้นน่ะ Heattech จะออกแบบแน่นๆเลยรุ่นคอเต่าคอเต่าผ้ายืดอ่ะ Heattech ออกแบบ ตะโกนอ่ะ ลูกค้าได้บางทีเป็นร้อยตัวแบบกรี๊ดเลยอ่ะแล้วเขาไปแค่ Heattech อย่างเดียวอ่ะแม่ซักรีดเก็บนะงานสภาพดีๆขาย ไอ จี ลงตัวละร้อยกว่าบาทเลิศนะกระสอบ สองพัน กว่าบาท กระสอบ สองพันเก้า เออกระสอบ สองพันเก้าร้อย แม่คัด Heattech ขึ้นตัวละร้อยหนูแบบเลิศมากลูกค้าเราเก๋เสื้อยืดแขนสั้นหญิงเราบีตัวแขนสั้นยังไม่ได้เปิดเลยค่ะพี่กระปุกยังไม่ได้เปิดเลยไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาตีสเปคมาเหมือนของฟูจิหรือเปล่านะถ้าว่าถ้าของฟูจิที่พลอยเคยเปิดอ่ะเขาจะปนแขนสั้นแขนยาวเอออันนี้ยังไม่เคยเปิดเลยพี่มีอยู่ลูกนึง นะคะ จริงๆอ่ะมันมาพร้อมกับล็อตที่เป็น A B นี่ไม่เคยสั่งเลยนะไม่เคยสั่งเลยแต่ว่าน้องอ่ะเขาแจ้งมาวันที่ตู้เข้าของโกดอะค่ะมันมีลูกนี้แหละที่ว่า มันเขาเรียกว่าอะไรเขาเขียน A นะกระสอบเขาเขียน A แต่ว่าป้ายตัวป้ายข้างหน้าน่ะเขาใส่ B มาก็เลยไม่แน่ใจว่าสรุปมัน A หรือ B ขอขายเป็นราคา B แล้วกันเออนะขอขายเป็นราคา B แล้วกันให้พี่ๆไปเปิดลุ้นดู <laughs> หนูก็ไม่แน่ใจว่ามันข้างในมัน A หรือว่าเขาใส่ป้ายผิดหรือว่าอะไรนะลูกค้าเออแต่ข้างกระสอบเขาอะเป็นเป็นเป็น A นะ นะคะไหมพรมไหมพรมผ่าหน้าเอ้ยลูกค้าหนูลืมเลยไหมพรมผ่าหน้าจริงๆอ่ะนอกจากตัวพวก เก้าร้อย เอ นอกจาก แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ มันมีอีกตัวหนึ่งนะ เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวเปิดรีวิวให้ดู เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เราราคาเท่าไหร่คะ เดี๋ยวเช็คให้ว่าเหลือกี่ลูกพี่ขามันเป็นมันเป็นตัวผ่าหน้าเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาแค่จะไม่ใช่เป็นงานกระดุมล้วนไม่ใช่งานกระดุมหน้าล้วนมันจะเป็นซิปหน้าด้วยแต่ว่าเนื้อหนานะคะ
ราคาสี่พันเก้าค่ะ เหลือแปด
สี่พันเก้าร้อย มีแค่แปดลูกพี่มันเป็นล็อตที่เพิ่งมาใหม่เลยที่เพิ่งเปิดจองกันไปอาทิตย์ที่แล้ว เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ค่ะนะคะจะใช้ชื่อรายการว่าแจ็คเก็ตไหมพรมชายหญิงก็คือมันมีทั้งทรงผู้ชายแล้วก็ทรงผู้หญิงแบบกระดุมหน้าจะเป็นตัวนี้เลยพี่ เป็นรุ่นนี้เลย เป็นตัวเนี้ย เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง มีรีวิวนะถ้าใครอยากดูรีวิวอะค่ะบอกพลอยนะใครอยากดูรีวิวดันดันเข้ามาได้ว่าอยากดูรีวิวเดี๋ยวหนูให้น้องส่งรีวิวให้นะคะเนี่ยร้อยกิโลนะพี่ห้าสี่พันเท่าไหร่สี่พันเก้า สี่พันเก้าร้อยนะพี่เป็นเนื้อนี้เลย นะคะ เป็นเนื้อหนา เนื้อหนาปานกลาง ปนกัน กระดุมหน้า แล้วก็มีซิปด้วยนะคะ ใครอยากดูรีวิวพิมพ์พิมพ์ว่าอยากดูมาได้เลย เดี๋ยวหนูให้น้องส่งให้ มีแค่แปดลูกใช่ไหมที่เมื่อกี้บอก เออมีแค่แปดลูกค่ะ สี่พันเก้าร้อย พี่ หนึ่งร้อยกิโลนะ ไม่ใช่งาน สี่สิบห้าโลนะพี่ ตอนนี้ราคา สี่สิบห้าโลหนูก็คือลูกละลูกละ สามพันห้าร้อย นะ แต่อันนี้ร้อยโล สี่พันเก้าร้อย ลูกค้า เนี่ยกระดุมหน้าปนกับซิปหน้าด้วยเหมือนที่เห็นเมื่อกี้เนี้ย จะเป็น feel แบบเหมือนซิปหน้าสไตล์เนี้ยค่ะ คอตั้งๆ ผู้ชาย เหมือนพวกงานโปโลอย่างเงี้ยที่จะออก แล้วก็จะมีออกแบบเหมือนทรงอย่างเงี้ย ทรงตัวยาวอย่างนี้ด้วย แต่สวยนะ แล้วก็พวกอ๋องานบุขนด้านในอย่างเงี้ยค่ะ มีออกด้วยซิปหน้า สวยนะพลอยก็ชอบตัวเนี้ย งานญี่ปุ่น เดี๋ยวส่งรีวิวให้พี่เขา โอเคค่ะ อยากดูรวมบางเด็ก อืม รวมบางเด็ก หนูหนูยังไม่ได้รับจองไว้เลยค่ะพี่ไอรีน รวมบางเด็กจะเป็นอ่อของป้ายแพนด้าใช่ไหม รหัสศูนย์สองเจ็ด ป้ายแพนด้าลูกค้า นะคะศูนย์สองเจ็ดป้ายแพนด้าลูกค้าค่ะ ตัวนั้นเลย รอประมาณรอตู้หน้าร้อนนะคะ พี่ไอรีนรอติดตามทางหน้าเพจได้เรื่อยๆเลย เดี๋ยวจะมีอัปเดตให้นะคะ หนูเออเดี๋ยวพี่ขอ KWE หกศูนย์สอง ลูกนึงได้ไหม ลูกลูกลูกแตกอะที่ว่าแจ้งแตกอะเอามาลูกนึงเออขอลูกนึง ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวหนูไปต่องานสเวตเตอร์ให้ที่บอกว่าเดี๋ยวให้ราคาสองสามพันห้าเดี๋ยวให้ราคาสามพันห้าจากสี่พันห้าร้อยเนี่ยค่ะพี่เมื่อกี้ใครถามหา Heattech เนี่ยมันมีพวก Heattech ออกนะ ลูกค้า แต่มันต้องไปดูป้ายดีๆนะคะพี่ เออ GAP ค่ะ Uniqlo Heattech นะคะ มีออกนะพี่ มีออกนะ ตัวนี้ต้องไปต้องไปลุ้นเอานี่ Uniqlo นะคะหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ใครอยากได้ก้อนใหม่บอใบไม้ศูนย์สี่เลยนะคะ บอใบไม้ศูนย์สี่ด่วนๆเลยครับ น้องป๊อตเก็บเลยเลยลูก เดี๋ยวไปต่อสเวตเตอร์ hood กันของ KWE นะคะ ที่มันจะเป็นตอนนี้มันจะเหลือแต่ลูกแตกแล้วลูกค้าเลยเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำราคาให้หกศูนย์สองใช่ใช่หกศูนย์สอง เอ เอาจริงเสื้อยืดอะคัดหัวได้เยอะมากเลยนะ แล้วแม่ลงไปเลยแบบตัวละยี่สิบสามตัวห้าสิบก็ได้ ทุนมาตัวละห้าบาทนะ ให้รวมค่าส่งด้วยก็ประมาณประมาณ หกบาทอะห้าหกบาทอะลูกค้าแล้วรีดอะไรให้เสร็จสรรพแล้วไซส์ก็ดีนะเนี่ยอย่างพลอยก็ประมาณอกสามสามหกสามแปดแล้วแม่อ้วนนะคะไซส์ใหญ่ใส่ได้มีนะคะ จริงๆมันมันชายหรือหญิงก็ใส่ได้นะตัวนี้มีความยูนิเซ็กอยู่นะคะ เอ ห้าสิบสาม มีรีวิวไหมคะ เอ ห้าสาม เอ ห้าสิบสาม เป็นอะไรนะ เป็นงานอะไร เออ แม่ต้องขออภัยบางทีพลอยก็ลืม <laughs> บางทีพลอยลืมรหัสจำรหัสไม่ได้ เอ ห้าสิบสาม
เป็นชุดนอนขนนุ่มค่ะคุณเมย์
ชุดนอนขนนุ่มเออมีรี